อยู่ ไป เอาขวาไปเลย
สวัสดีครับผมเอ็มวิถีไรเดอร์นะครับจากข้อความด้านบนใช่ไหมครับที่ผมเขียนว่าน้องเขามาขอให้ยันจริงครับเขาต้องการให้ผมยันให้ครับแต่ไม่ใช่ยันตัวน้องเขานะ ยันรถเขาครับพอดีน้องเขามาขอความช่วยเหลือเว้ย รถน้องเขาน้ำมันหมดครับแล้วก็พี่ครับ พี่ว่างไหมผม วานพี่ยันรถให้ผมหน่อยครับ ฝั่งตรงข้ามครับมีปั๊มน้ำมันโอเคครับสำหรับเราเป็นไรเดอร์ด้วยกันนะฮะ ไม่มีทางที่เราจะปฏิเสธแน่นอนครับผมก็จัดให้เลยครับผมช่วยเหลือไรเดอร์ด้วยกันครับใครที่ รถน้ำมันหมดหรือว่าไปไม่ได้นะครับเจอไรเดอร์ด้วยกันสามารถขอความช่วยเหลือได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนพร้อมให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วครับแบบนี้เลยครับความดีเราไม่ต้องกลัวครับผม เราให้เขาเดี๋ยวสักวันหนึ่งแล้วคนอื่นอาจจะให้เราคืนได้ครับอย่างฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องกลัวครับ มีอะไรช่วยเหลือกันได้ครับไรเดอร์ครับผมนี่แหละครับ ไม่ใช่อะไรนะครับคอนเทนต์แบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนนำเสนอกันทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเป็นการอวดความดีนะอวด ทำดีเอาหน้าไม่ต้องไปสนใจครับเราเพียงแค่ว่าทำไปเถอะครับความดีอะนะครับดีกว่าทำความไม่ดีครับนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไรเดอร์ทุกคนหรือว่าคนที่ขี่รถทั่วไปกันแล้วกันนะฮะเห็นใครจูงรถอยู่อะไรอยู่ก็ช่วยกันนะฮะช่วยเหลือกันไปนะครับ อย่างนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผม ใช่แล้วครับสังคมไรเดอร์ของเราจะได้น่าอยู่ขึ้นไปครับผมมีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับเรียกกันได้นะครับอย่าไปก่อความวุ่นวายให้กันและกันเลยครับผมอาชีพเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับ เอ็ม วิถีไรเดอร์ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยลุย